เอาแนะนำมาสิยายพรมีอะไรเนี่ยลาบเนื้อเนี่ยลาบวัว
ลาบวัวนะ อะไรนะ ผักแพรวผักสะระแหน่แล้วก็
อยู่เกาหลีอยู่เกาหลีมาโดนคือซื้อผักไม่ออก
มี มีหมด ผักแพรวผักสะระแหน่แล้วก็กระเทียม แล้วก็สะระแหน่คือสะระแหน่เนาะ
จ้าก็เสร็จแล้ว
แล้วก็พริกต้นหอมมะนาว เออ มีผักกับด้วยนะ
อันนี้เนื้อนะคะเพื่อนๆอันนี้ซื้ออยู่เป็นเป็นเนื้อของเกาหลีเนาะราคาหนึ่งหมื่นสี่ร้อยวอนนะสองแพ็ค
หนึ่งหมื่นสี่ร้อยวอน
หนึ่งหมื่นสี่ร้อยวอนถ้าเป็นบ้านเราก็ประมาณสักสามร้อยกว่า
สองร้อยเลย
อ่านี่คือวิธีปรุงนะคะ
เกลือนิดหน่อยค่ะ
ใส่เกลือนิดหน่อย
<coughs>
อันนี้สูตรยายพรนะคะ
น้ำปลา เอาที่เรา ชอบนะ แล้วก็ข้าวคั่ว
สูตรยายพรนี่ไม่ไม่ไม่มีตรวงนะคะมีแต่กะ
อืม อร่อยเลยแล้วก็พริกป่น
อย่ามาหาหูเลยเด้อพริกอะ
อืมแล้วก็ ผงนัวค่ะผงนัวใส่อีกนิดนึง
ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลาย
อืมผงนัว นัวแล้วนัวอีก แล้วทีนี้เราก็อืมอะไรอีกนะ
แล้วก็คนสิคะคุลุกคุลุกเลย
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง เราใส่พร้อมกันหมดเลยไหม
ก็ได้ค่ะแล้วแต่คุณยายเลยค่ะสูตรเจ้าไปเลย
ใช่ เพราะว่า สูตรอีฉันอีฉันกับสีแสบเอง
อืม มะนาวนะคะ เราจะได้รสเปรี้ยวของมะนาวแล้วก็ความนัวของขี้มือ
เม็ดมันเยอะมากอะ
อืมน้ำลายแตก
ลาบงัวเขาไม่ได้ให้ใส่มะนาวเยอะนะ
ป๊าดน้องพี่น้องอู้ยาย ถ่ายใกล้ๆแบบนี้แบบโอ้โหยายทำดีมากเลยมือแบบเนี้ย เออ
หอม เครื่องเยอะสักขนาดเนี้ย
ป๊าด
จะเอาที่ไหนไม่อร่อยล่ะคะ
เห็ดลาบเนื้อสิบวินาทีแล้วเพื่อนๆ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะเราก็โคเลโคเลให้เข้ากันไม่มีเคี่ยงในนะคะ
ไม่ชอบเครื่องในนะเพื่อนๆกินแต่เนื้อแบบ เพียวๆเลยอ่ะ
วันนั้นวันนั้นสาวอุดรแบบซื้อมาน้อยไป
มันน่าซื้อแพ็คเดียวแต่มันเอาสองแพ็ค
วันนี้สาวร้อยเอ็ดก็เลยแบบ กลัวไม่อิ่มอ่ะใส่พริกป่นเพิ่มดูท่าทางมันกลัวไม่เผ็ดอะค่ะ
อืม
ใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึงไหม
อ่าแล้วแต่ค่ะแล้วแต่
อืม มันคือมันหอมผักแพรวแล้วก็หอมผักสะระแหน่แล้วก็มีไอ้นั่นด้วยนะใบมะกรูด
มีสะเดาเด้าดากด้วยนะ
อืมมีสะเดา
วันนี้ผักเยอะสั่งผักไทยมาก็เลยแบบว่าต้องหาเมนูมากินกับอู้ยยายกล่องชัดมาก คือมันดีอ่ะ
เราซีมก่อนนะ
เป็นไงคะ
มันจืดนิดนึง ไหม
อืมจืดมาก
นิดนึง
อืม
แล้วเปรี้ยวพอแล้วเนาะ ความเผ็ดอะไรก็พอแล้วเนาะ ต้องตวงหน่อยนะเพราะว่ายายพรเป็นคนเฝ้า ดูหน้าสาวพรหน่อยสิ
กล้องสดนะ
อืมสดยายพรก็สวย สวยสู้อันนี้เราจะกินลาบงัวนะคะ <laughs> ลาบงัวไปส่องไปไปไปถ่ายผักเราด้วย
เอาแล้วนะ
พอละ